ไม่อยากจะพูดครับ แต่ผมก็ต้องพูดนะครับว่าคนนี้เขาชื่ออะไรอะไรมาจากไหนจอ
แป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บเดียวพี่
ทำไมครับ
เฮียครับพูดกันแล้วนะครับเมื่อกี้5,000น่ะ
ขอเชิญคนสุดท้ายครับนายเนวินชิดชอบครับผม
พี่กบครับพี่กบ
ครับ
หนูว่าสิ่งที่หนูตามหามาตลอดชีวิตเจอแล้วค่ะ ใหญ่มากค่ะใหญ่มาก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับผม ชื่ออะไรครับ
เนวินครับ
นามสกุลครับ
มึงพูดอะไรถูกแล้วตายหมู่
5,000ด้วย
ชื่อชอบ ที่มึงรอมึงพูดมาอ่ะ ตรงนั้นแหละ
ก็ พกข้าวหลามมาวนมากินที่นี่เลยนะครับ
โทษค่ะ
โอ้โห
ไอ้นี่เขาให้มาเยอะหรือว่าเอามาเองนะเนี่ย
เอามาเผื่อด้วย
เผื่อใครครับ
หล่นหล่นหล่น
ไอตอนแรกจะเอาอันนี้นะแต่พอเจออันนี้ซิดซ้ายไปเลยอ่ะ
อ่า